สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูบ้านหลังนี้ครับ โฉนดครุฑแดงด้วยนะหนึ่งงานสิบแปดตารางวานะครับ ขายหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ นี่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ แปลงนี้นะแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่เส้นเนี้ยไปเทศบาลหนองตากยานะครับ ห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสองกิโลเอง ตลาดเทศบาลเซเว่นเนี่ยไปเส้นนี้เลยนะครับ ถ้าไปกรุงเทพก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของแปลงที่ดินกันครับ ว่าบ้านเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะครับ นี่ส่วนนี้ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งของอ่าของหมู่บ้านหนองตากยานะครับ มีหลายหมู่บ้านเลย ชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูบ้านกันครับไปไปครับไป ข้างหน้านี่เป็นร้านค้านะครับ แต่วันนี้เขาปิดการขาย เขาน่าจะขายเย็น นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังบ้านเนี่ย สะอาดโล่งๆเตียงๆอย่างเงี้ยเลยเขาแปรไถเพื่อที่จะทำไร่อ้อยนะครับ ตรงนี้เขาปลูกอ้อยกัน นะครับนี่หน้าบ้านก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเต็มหมดเลย ถนนเนี่ยกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ นี่เพื่อนบ้านก็จะอยู่อย่างนี้เขาเลี้ยงวัวกันเนี่ยนะครับ นี่ แบบนี้ ตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีต้นมะพร้าวเนี่ยแสดงอายุบ้านเนี่ยหลายปีกันแล้วนะครับ แท้งน้ำประปาอยู่ตรงนี้เองประปาหมู่บ้านนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านหลังนี้กันนะครับ สวยนะครับ บ้านหลังนี้มีประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับ น่าจะประมาณห้าเมตรนะครับเนี่ยประตูเปิด แล้วก็เข้ามานี่ก็จะเป็นโรงจอดรถ จอดได้สองคันเลยนะครับนี่ นะครับ บ้านสีส้มแจ๊ดเลย สวยเลยนะครับ หน้าบ้านเขาก็จะปูเป็นกระเบื้องนะครับ อย่างนี้เลยนี่ท่านเจ้าของบ้านนะครับ ท่านอายุก็ หกสิบกว่าแล้วเขาน่ารักดีนะครับ นี่พูดง่ายนะครับ นี่ ภายในบ้านครับไปเราเข้าไปดูในบ้านกัน ปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเป็นห้องโถงห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะสองห้องคู่ตรงนี้ครับ ผมไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเขาอยู่ เขาเขายังมี ของมีค่าอยู่เราก็ไม่ทราบนะครับ นี่ข้างบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าพอพอตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในข้างในเนี่ยคือห้องครัว เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านนอกตรงนี้ครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ด้านหน้า ของหน้าบ้านสวยๆเลยไปเข้าไปดูในครัวกันนะครับ นะครับ ภายในครัวเขาก็ปูกระเบื้องอย่างดี ตรงนั้นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวม นี่ห้องน้ำรวมหมายความว่าห้องอาบน้ำก็อยู่อย่างนี้นะครับ ห้องสุขาก็อยู่รวมกันแบบนี้นะครับ ข้างๆห้องสุขานี่ก็จะเป็นประตูเปิดออกแบบนี้นะครับอ๋อลืมบอกไปตรงนี้มีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ภายในห้องครัวเนี่ยนะครับตรงนี้มีห้องหนึ่งห้องนอน ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปดู ท้ายบ้านกันครับท้ายครัวกันนี่ท้ายครัว เขาก็จะปลูกเป็นต้นน้อยนานะครับหลายต้นเชียว แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยครับนี่ นี่เรียงรายกันเลย ข้างหลังบ้านเนี่ยครับมันจะออกโล่งๆอย่างนี้เลย ดูสบายตาเลยครับเนี่ย สวยๆเลย นะครับ ตรงนี้ที่เห็นเสาไฟเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเปิดตัวนะครับทางขวามือพอเลยไปเนี่ยมันไปเทศบาลหนองตากยานะครับ เนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณสองกิโลเพื่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้ครับประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเนี่ยเต็มหมดเลยเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ นี่ที่ว่างตรงนี้ก็มีอีกที่ผมเปิดตัวเข้ามาเนี่ยจะมีที่ว่างตรงนี้นะครับ นี่ เขาเขาเลี้ยงหมาผมไม่กล้าไปนะครับ นอนอยู่ตรงนั้น อ่ะเดี๋ยวผมพลิกกล้องมา เดินไปดูหน้าบ้านตรงนี้กันครับ แปลงนี้เขาล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะสี่ทิศเลยนะครับ สี่ทิศเลย สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ นี่พืชผักสวนครัวเขาก็ปลูกท้ายครัวนี่มีก๊อกน้ำด้วยนะครับ บ้านเขาสะอาดนะหลังเนี้ยนะ น่าอยู่ครับน่าอยู่ เราไม่ต้องเข้ามาทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เราแค่มาต่อรองกับท่านเจ้าของนิดหน่อยแล้วก็ หอบกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ นี่ไปมาดูหน้าบ้านอีกรอบหนึ่ง นี่ครับใคร
เพื่อนบ้าน
นี่ครับนี่ครับ บริเวณ บริเวณข้างบ้านนะครับเขาก็กว้างๆโล่งๆอย่างนี้นะครับมีพื้นที่เหลือ เอาไว้ทำพืชผักสวนครัวนะครับหรือปลูกต้นไม้ตามที่รายใจเรารักหรือชอบทำได้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพื้นที่ยังเหลือนะครับนี่หลังคาบ้านเขาก็จะประมาณนี้ สนใจก็ ลองเข้ามาชมรีวิวนี้ดูนะครับแล้วก็ตัดสินใจกันว่า น่าอยู่ไหมนะครับ ลองพิจารณาดูกันนะครับไม่ไกลจากเทศบาลนะครับแปลงนี้เทศบาลตำบลหนองตากยา ใกล้นิดเดียวแล้วก็เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายนะครับแปลงนี้ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ